โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บรรยากาศถนนคนเดินท่าแพตอนกลางคืนแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูบรรยากาศที่ว่าข้างในเขาขายของอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นของสไตล์ของภาคเหนือที่นี่นะครับ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือนักท่องเที่ยวที่นี่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนฝรั่งหรือญี่ปุ่นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคนข้างในแล้วครับว่ามีอะไรบ้างลุยไป นี่นะครับบรรยากาศกลางคืนนะครับ ก็เที่ยวขายของกันระหว่างทางนะครับ ข้างในตรงนี้เราก็จะเจอเป็นวัดล้านนาข้างในนะครับ เป็นบรรยากาศที่ว่าถนนคนเดินต่อจากวัดมาข้างหลังนะครับ เพราะที่นี่จะต่อเป็นสี่เป็นสี่ทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ด้านของเราด้านขวาเรานะครับ ก็เป็นประตูท่าแพแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่นะครับระหว่างทางเราก็หิวไอติมเราก็ได้เป็นไอติมรสทุเรียนนะครับที่นี่ของกินเยอะมากๆเลยนะครับแนะนำว่าให้เพื่อนๆมาเดินกันได้เลยนะครับ วันนี้เจอเมย์กับนิกใช่ไหม
ใช่แล้ว
วันนี้นะครับเจอน้องเมย์กับนิกนะครับเป็น เจ้าถิ่นเชียงใหม่นะครับที่นี่นะครับก็ เดี๋ยวก็มีโอกาสเจอกันบ่อยเพราะอยู่ที่นี่อีกหลายวันนะครับวันนี้น้องนิกกับ
เดียว
น้องเมย์จะเดินพา
นี่
พรุ่งนี้ก็พาเที่ยวอีก
เที่ยว
ถนนคนเดินท่าแพค่ะ เพราะว่าวันอาทิตย์จะเป็นถนนคนเดินท่าแพนะคะ
อ่าวันอาทิตย์หนึ่งคือเดินท่าแพวันเสาร์ล่ะ
วันเสาร์ถนนคนเดินอ่าวัวลายค่ะ
วันเสาร์เป็นวัวลาย
เป็นวัวลายเนาะ
ใช่แล้วครับ
พรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้ไม่มี
พรุ่งนี้เป็นม้าลายพรุ่งนี้พรุ่งนี้ม้าลาย
เฮ้
ม้าลายแล้วไปสวนสัตว์แล้วพี่
อ๋อ ไม่มีไม่มีเดี๋ยวเรารอเราเรารอสมาชิกเพื่อนคนหนึ่งคือ ชื่อนะ
น้องสาวค่ะ ชื่อน้องดัชมิล
เออ เออดัสมิลจะมาใช่ไหมจะได้รวมตัวเดี๋ยวก็เดินหาตาเหลือกเลยไม่ต้องกลัว
แล้วพรุ่งนี้เจอแอมด้วย
เจอแอมมาด้วย
ใช่
เออพรุ่งนี้ชวนไออาร์มมาด้วย
โอเค
แอมที่สี่ห้าร้อยเอกับพี่
เออน่าบิดแข่งกันเลยกันเนี้ย แข่งมันเลยไอ้ครับเดี๋ยวสองคนนี้จะพาผมเดินเที่ยวกันนะครับเราก็จะเห็นกันบ่อยๆในช่องเราต่อไปน่าจะมาบ่อย โอเคเดินก่อนเนาะไปเราเดินกัน เมย์ซื้ออะไรเนี่ย
อ๋อซื้ออ่าสตรอเบอรี่ชีสค่ะยี่สิบห้าบาท
โรยชีสโอ้ได้ของกิน
อันนี้อ่ะอันละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นเลยใช่
ในโซนของกินในวัด เมย์ตรงนี้โซนของกินในวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะวัดสำเภาหรือเปล่า
วัดสำเภาข้างใน
แต่ตัวนี้แบบเป็นโซนของกินที่แบบเยอะมากลามไปข้างหน้านู่นของกินจะเยอะแต่ถ้าตรงข้างหน้าตรงสามกษัตริย์ลงมา
อ๋ออุ้ย อ่า
จะเป็นของ handmade มากกว่า
handmade ที่เขาทำกับมือเนาะ
ใช่ค่ะ
ของกินเยอะเนาะ
เยอะเยอะมากพี่ถ้าจะมาโซนของกินแนะนำให้มาโซนนี้เลย
นักเตะให้พังแล้วเราก็จ่ายกันเราสองคน
หนูจะปล่อยให้พี่หนูจะปล่อยให้พี่เนยอยู่ตรงนี้เพราะมันมีมีหลักฐานด้วย
อ่ะ พี่วิ่งสี่คูณร้อยเลย อ๋อเหรอเออพี่วิ่งสี่คูณร้อยเลยโอเคเราไปดูของกินกันเนาะ เราไปดูของกินที่วัดพันอ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าวัดพันอ้นนี่จะมีก๋วยเตี๋ยวร้านร้านหนึ่งที่ชอบมาเพราะว่า อร่อยมากแล้วก็ถูกแต่ว่าก็หมดเร็วเหมือนกันถ้ามาตอนนี้ก็น่าจะไม่ทัน
อ่าไม่ทันเราก็ลองไปลุ้นเอาข้างหน้า
แล้วก็มีอะไรนะเมี่ยงคำ
เนี่ยคำ
เมี่ยงคำที่แบบถ้ามาถนนคนเดินต้องชิมต้องต้องได้กินอ่ะ
อ่า
ชอบกินเมี่ยงคำเดี๋ยว
ชอบกินแมงคำ
เดี๋ยวเราไปซื้อเมี่ยงคำ
รุ่นสมัยอเจ้า
ใช่ตอนนี้บุพเพสันนิวาสกำลัง fever อยู่
นี่ครับเจอคนหน้าใหญ่อยู่ข้างหน้าเลยครับเนี่ย
เลี้ยวซ้ายค่ะ
เลี้ยวซ้าย แต่ทางเข้านะนี่เหรอทางเข้า เมนำเลยเมทางเข้านี้ใช่ไหม เออ
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้ามาถนนคนเดินเนี่ย signature ก็คือต้องได้ชิมเอ่อเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำไปลุย
พี่เนลองชิมดิ
เรากำลังทำอยู่นะคะ
พี่เนไม่ชิมจริงดิ
เมี่ยงคำน่ะ signature เลยนะเอออะพี่
ใช่ไหมเออเห็นมันกำลังดังๆเนี่ยเมพากินนะครับเนี่ย
ต้องเคาะอันนี้ก่อน
เคาะด้วย
ใช่เคาะให้มันแตก แล้วพี่ก็ต้องใส่อันนี้ เหมือนว่าเป็นแบบ มัน เป็นถั่ว
อ่าวิธีการกิน้
โอ ใส่ตรงนี้ แล้วพี่เนก็ใส่อันนี้ลงไป อะไรไม่รู้แหละ แล้วก็กิน
สภาพเหมือนกับขนมห่อห้าบาทเลย
อืม อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย เอาดีสุดคือ ไม้เป็นบุญไงก็เมียหน้าตาดีอยู่นะเนี่ย
โอ้พี่ไม่ไม่หรอกไม่หรอก
ในช่วงที่มีการจัดกิจกรรม โปรดระวังทรัพย์สินกระเป๋าสตางค์เป้สะพาย
นี่จะทำอะไรเฮ้ยต้อง
กล้องถ่ายรูป
จะม้วนจริงเหรอ
เพื่อความปลอดภัยในบริเวณถนนคนเดินที่ให้บริการ ส่วนห้องน้ำอยู่ในวัดต่างๆที่แจ้งมาก่อนหน้าติดตามหากรณีพลัดหลง ทรัพย์สินสูญหายหรือเหตุประชาสัมพันธ์อยู่ณจุดใด
ครับ อืม
Attention please, please of the walking street rule and regulation.
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทางนี้ครับเมย์หันมาดูสิ เนี่ยนึกว่าเสาเหนือมาจากไหน
ก็สาวเหนือไงคะ
เหนือคน
สวยหรือเปล่า
เหนียวเหนียวที่เหนียวคนนะ
ถ้าถนนคนเดินนะคะมีแบบนี้ด้วยเขาแบบซื้อ
เนี่ย
สี่สิบบาทม้วนให้เลย
ม้วนเลยสบายเลย
In all
แล้วเขา คนนี้เขามีเขามีพวกนางกวักครับดูดิคนมาเต็มเลยครับเนี่ย
beverage along the walking street. At the police
โอ้ยเมย์กับนิกได้อะไรมาเมื่อกี้เนี่ยดูดิ
นิกไม่ได้อะไรได้แต่ของเมย์
ได้ของเมย์เนี่ยม้วนผมเนี่ยดูดิเออ มาเชียงใหม่แท้ๆบ้านตัวเองก็มาม้วนที่บ้านตัวเอง
คือหาโอกาสมาอยากจะมาม้วนหลายรอบแล้วแต่หนูไม่มีเวลาก็เพิ่งมีเวลามาเดินถนนคนเดินล่าสุดกับพี่เนเนี่ย
เออถ้า
ขนาดเป็นคนเชียงใหม่นะ
ถ้าเกิดเกิดว่าพี่เนมาก็ไม่ได้มาเหมือนกันแก๊งเรา
ก็ไม่มา ไม่มาค่ะ
แกเป็นคนเชียงใหม่
เออตกลงผมเป็นคนเชียงใหม่ทีนี้เป็นคนโคราชนะ
มากแล้ว
ใช่ค่ะนี่เป็นคนโคราช
ครับ สับเลยไม่ใช่แล้วสับกันแล้วครับเนี่ย
พี่เนมาเชียงใหม่บ่อยมาก
ใช่
เดี๋ยวจะมาอีก
เราจะมาอีกแน่นอน
ย้ายมานะ
จ้ะ ถ้าย้ายมาพี่ก็ต้อง
เชียงใหม่น่าอยู่พี่
ไปกางเต็นท์ทุกวันเลยคราวนี้
ได้เลยเดี๋ยวก็ย้ายไปเรื่อยๆ
พี่กางเต็นท์ทุกวันจริง
เพราะ
เขาไล่เราก็ย้ายเขาไล่เราก็ย้าย
พี่เนจะ ขายบ้านพี่เนจะขายบ้าน
เออ ขายบ้านแล้วก็มาซื้อเต็นท์นอนที่นี่จะได้ไม่ต้องเยอะเราไปเที่ยวต่อ
โอเคเลย
ใช่
โอ้ดูดิ
เราก็นอนจนเขาไล่เราก็ย้ายไปเรื่อยๆพี่
ไลฟ์ไป วันนี้เราเขาจะไล่พี่หาที่นอนก่อน เฮ้ยแต่ว่ามันมันลุ้นมันลุ้นมันชอบงี้แหละอยู่บ้านมันนอนสบายมาเป็นปีแล้ว
เราก็ต้องมาลุ้นว่าคืนนี้เราจะนอนที่ไหนใช่ไหม
นอนที่นี่ตายที่นี่กินที่นี่เอ
หาเมียแถวนี้เถอะ
อ อ่ะ
จบ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนึงพี่เดี๋ยวเอาก่อน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไปเราลุยต่อเดินต่อเดิน อันนี้โซนวาดรูป
มีแต่แต่จะมีแต่ศิลปินมาวาดรูป
มีแต่ศิลปินมาวาดรูปเพื่อเราไปนั่งให้เขาได้ถ่ายรูปเราด้วยบางที
ใช่ ส่วนมากต่างชาติมาแหละที่จะมาวาด
ถ้าไม่มีเมย์กับนิกนี้คือเราก็ไม่ได้ความรู้ไปนะ
ความรู้ไม่มีสาระ
เรื่องของ
ไม่มีสาระ
เรื่องเรื่องมีสาระไม่ต้องมาทำหนูถ้าเรื่องไร้สาระเอาเป็นได้อยู่
เออได้อยู่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้สองคนนี้ก็จะพาผมไปเที่ยวต่อ
พรุ่งนี้ตอนเย็นเจอกัน
ตอนเย็นตอนเย็น
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เลิกงานแล้วเราเจอกัน
ตอนนี้เราก็เดินมากันมาที่รถแล้วเนาะเราก็เจอเดี๋ยวเมย์กับ เมย์กับนิกก็เตรียมตัวที่จะกลับก่อนแล้วค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเมย์กับเมย์เอารถบิ๊กไบค์มาใช่ไหมเนี่ยดูดิโคตรใหญ่เลยยี่ห้ออะไรนะ
ใช่แล้ว ยี่ห้อเบนนารี่ครับ
เฟอร์รารี่
ที อาร์ เค
พรุ่งนี้จะเอาคันเล็กคันใหญ่มา
ต้องดูก่อนถ้าพี่ชายกลับมาเช้าเอาคันเล็กมา
อ่าได้หมดได้หมดเดี๋ยวขับตามกันไปว่าเราไปแค่ไนท์บาซ่า
ใช่
ใช่
เออไม่มีอะไรมากโอ้เดี๋ยวเราเตรียมตัวลากันเนาะเดี๋ยวเราลากันก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ พรุ่งนี้เจอกันพี่เดี๋ยว ไปรับจ็อบพิเศษก่อน
เออโอเค ครับ เออโอเคเมย์บ๊ายบายเจอกันใหม่ ไปพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน โอเคไปโชคดีขับรถดีนะ โอเคไป
และหกครับ ประมาณโซนที่ห้าและหกนะครับ
ไม่ได้หายแม่หาย เราประกาศหาแม่ แม่
แล้วนะครับมองเห็นแล้วเจอกัน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ เป็นหูเป็นตาให้นะครับ ได้เจอกับผู้ปกครอง
ไม่ขายตรงกลาง เนี่ยตรงนี้ไม่มีตรงกลาง ตรงกลางไม่มีตรง
คือบรรยากาศที่เราอยู่เชียงใหม่ของหนุ่มคนเดินท่าแพนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ส่งเพื่อนๆสองคนนะครับกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเปิด อี พี ใหม่ในวันตอนเย็นนะครับนี่แหละครับคือบรรยากาศทั้งหมดที่ผมมาเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปนอนแล้วก็ไปกางเต็นท์กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะหาที่นอนนะครับเราไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนที่ไหนดีนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับกลางคืนว่าเรามีที่นอนที่ไหนนะครับนี่นะครับเราอยู่ที่กำแพงเมืองเชียงใหม่สันกำแพงนะครับ โอเคไปครับเราไปตามหาสถานที่พักนอนภายในคืนนี้กัน